ชาวนาที่ปลูกข้าว นี่คือรายได้หลักของคนทั้งประเทศนะฮะท่านไปดูแผ่นต่อไปฮะ ทุเรียนล่ะ มังคุดล่ะ ลำไยล่ะฮะ ทำไมผมพูดถึงสามผลไม้นี้แยกออกมานะฮะ ทุเรียนคือ ราชาผลไม้โลกฮะที่เขายกย่องฮะมังคุดคือราชินีผลไม้โลกที่เขายกย่องฮะ ลำไยฮะ คนเอเชียโดยเฉพาะคนจีนเชื่อกันว่าเป็นยาโป้ฮะ กินแล้วแข็งแรงฮะ ผมถามท่านนะย้อนไปดูสไลด์แผ่นเมื่อกี้แล้วก็กลับมาดูตรงนี้ผมจะอ่านให้ฟังนะ ข้าวมันยางปาล์มอ้อยข้าวโพดและไปดูแผ่นต่อไปว่าทุเรียนมังคุดลำไยท่านว่าสินค้าหลักและเส้นเลือดของคนไทย อย่าเพิ่งฉายสไลด์แผ่นต่อไปเด็ดขาดนะฮะ ผมกำลังจะบอกว่าพี่น้องทั้งประเทศครับ คนไทยทุกคนฮะ คนเรียกท่านนายกรัฐมนตรีชื่อเล่นว่าลุงตู่ฮะ ท่านรู้ไหม ถ้าตั้งชื่อเล่นท่านภาคภาษาจีนท่านต้องชื่อเนี่ยฮะ ขึ้นมาฮะ ท่านว่าผมพูดอะไรอยู่ฮะ อยู่เฉยๆปล่อยให้ต่างด้าวเข้ามาตั้งลงฮะ ลงเพิ่งจะมาเกิดมาไม่กี่ปีนี้เองฮะท่านว่าลงมาทำอะไรฮะครอบธุรกิจลำไยฮะ ครอบธุรกิจทุเรียนนะครอบข้าวครอบทุกอย่างฮะโดยความร่วมมือของไส้ศึกคือพ่อค้าที่นั่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละฮะดึงเข้ามาครอบฮะ เราเป็นขี้ข้าเขาเหรอ เราไม่เคยเป็นขี้ข้าใครมาตลอด เราเป็นเอกราชนะ อยู่ๆปรากฏคำคำนี้แล้วปรากฏในสมัยของรัฐบาลที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมพูดตรงๆนะฮะ ผมไม่มีศักยภาพอะไรไปสู้ท่านได้หรอกฮะ แต่ผมจะพูดในฐานะผู้แทนราษฎรคนหนึ่งของไทย และพูดในฐานะความเป็นคนไทยนะคำคำนี้ได้มาเข้ามาทำลายเศรษฐกิจย่ำยีศักดิ์ศรีและความเป็นคนไทยอย่างรุนแรง ถ้าท่านไม่ไล่มันนะฮะ วันที่ท่านไม่อยู่แล้วผมขึ้นมาแทนท่านวันไหนนะมันต้องออกไปจากแผ่นดินนี้ฮะ แช่สไลด์ไว้ดูนานหน่อยไหมฮะ มันจะได้ทิ่มหูทิ่มตาฮะคนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นนะ ว่าลงมันเพิ่งมาเกิดนะฮะ และมันมาเกิดในสมัยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านยอมได้ไงฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ